อย่าให้มันกองอยู่ด้านข้างนะครับ
แล้วพวกนี้มันใช้โซนิกฉีดไหมถ้าถ้าเกิดใช้ไปดูแล้วมันร้อนหรือ
มันมัน sonic sonic มันมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรตอนสุดท้ายก็ต้องยังลูกปืนมันต้องอัดจาระบีอยู่แล้ว
มันมันมีมันมีจะไอ้จาระบีขาวที่เป็นสเปรย์เนี่ย
จาระบีเหรอครับมันก็จะมีเป็นเกรดของมันครับพี่จาระบีจาระบีมันมีหลายเกรดมาก จาระบีทั่วไปจาระบีทนความร้อนจาระบีประสิทธิภาพสูงอะไรเงี้ยจาระบีที่ใช้กับสำหรับ งานอาหารอะไรพวกนี้มันมีหลายเกรดนะครับแต่ถ้าเป็นลูกปืนที่เราใช้ทั่วไปก็คือใช้จาระบีตามทั่วๆไปนะฮะแต่เวลาอัดเข้าไปก็ต้องเช็ดออกให้หมดอย่าให้มันกองอยู่ด้านข้างนะครับถ้ามันกองด้านข้างมันจะดึงกันออกมา ทำให้ข้างในมันเสียขาดการหล่อลื่นอีกนะครับ เรื่องของมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ก็เหมือนที่ผมอธิบายเหมือน Axial Fan ถ้าไฟมาไม่ครบเฟสหรือว่าสายไฟหลวมเนี่ยทำให้มอเตอร์มีปัญหาอาจจะเกิดเสียงนะครับสองลูกปืนของมอเตอร์ที่อยู่หัวท้ายนะครับมันก็จะมีลูกปืนอยู่สองตัวนะครับอันนั้นถ้าถึงอายุการใช้งานมาแล้วเราจะเห็นได้เลยว่าลูกปืนมันแตกเสียงก็จะดังนะครับที่ป้าย nameplate ของตัวมอเตอร์มันจะบอกเบอร์ลูกปืนไว้เลยว่าเป็นลูกปืนเบอร์อะไรนะครับซ้ายกับขวาบอกเบอร์อะไรเราก็สามารถไปหาซื้อตามท้องตลาดได้นะครับ
อายุการใช้งานมันกี่ปี
เขาระบุอยู่ที่ สองหมื่น ชั่วโมงครับพี่
สองหมื่นชั่วโมง
เรื่องของลูกปืนนะพี่ สองหมื่น ชั่วโมงแต่คราวนี้คำว่า สองหมื่น ชั่วโมงเนี่ยมันไม่สามารถที่จะคำนวณได้ว่ามันได้ สองหมื่น ชั่วโมงเป๊ะหรือเปล่ามันอยู่ที่การทำงานของพี่ ถ้าวันหนึ่งพี่ทำงานพัดลมแค่ แปดชั่วโมงแล้วพี่ก็หยุดพักมัน นะครับหยุดพักมัน อายุการใช้งานมันก็จะมากกว่า สองหมื่น ชั่วโมงแต่ถ้าพี่รันเลยยี่สิบสี่ชั่วโมง ยี่สิบสี่ชั่วโมงรันนับตั้งแต่วันนี้ จนไปถึง สองหมื่น ชั่วโมงเลยอันนั้นผมรับรองว่ามันเป๊ะแน่นอน นะครับมันเป๊ะแน่นอนแต่มันอยู่ที่การใช้งานเหมือนเราขับรถอะครับผมถ้าเราทำงานมันหนักเครื่องมันก็จะสึกหรอมันก็จะพังง่ายนะครับ
ที่ก็ทำแบบเช็คให้คนผ่าน
อันนี้ก็จะเป็นส่วนของพัดลม centrifugal fan นะครับโดยหลัก centrifugal fan เราเช็คอะไรก็คือหนึ่งเรื่องของ สายพาน นะฮะเรื่องของสายพานว่าสายพานมันหมดอายุหรือยังสองเช็คเรื่องอะไรเรื่องของเสียงพัดลมนะฮะถ้าเรามีการไปตรวจเช็คพัดลมอยู่ทุกวันพัดลมมันทำงานเสียงมันนุ่มแต่วันหนึ่งมันมีเสียงอะไรที่ผิดปกติ เสียงแปลกๆเข้ามานะครับ
เราไปเปิดตู้ไม้กระดกให้หน่อยได้ไหมครับ
นี่ครับ
อ๋อ
ถ้ามี
เป็นฟ้าใส่แว่นนะครับ
ครับไอเรื่องของเสียงนะครับพัดลมนะครับพัดลม centrifugal fan
อะไรพี่
แว่นอยู่นู่น
ไม่ผมจะเปิดให้ฟัง
ไม่ต้อง นั่นเลย
เรื่องของเสียงพัดลมนะฮะพัดลม centrifugal fan หรือว่าพัดลมหอยโข่งนะครับที่ขับด้วยสายพานนะครับการตรวจเช็คนะฮะก็มีอยู่สองแบบก็คือเช็คเรื่องของสายพานนะครับอายุการใช้งานของสายพานสองเช็คเรื่องของเสียงนะครับถ้าเรามีการไปเดินไปตรวจเช็คพัดลมอยู่ตลอดเนี่ยเราก็จะรู้ว่าพัดลมตัวนี้มันทำงานผิดปกติหรือว่า อ่าหรือว่าปกตินะครับถ้าเมื่อไหร่มันทำงานผิดปกติมันต้องมีเสียงอะไรที่มันดังมาจากตัวพัดลมนะครับเราก็ต้องไปตรวจเช็คว่าดังที่ลูกปืนของตัวพัดลมหรือเปล่า ดังที่ลูกปืนของตัวมอเตอร์หรือเปล่า ดังที่ตัวใบพัดไปเสียดสีกับตัวถังหรือเปล่านะครับอันนี้ต้องแยกแยะเรื่องเสียงนะครับถ้าจะตอบบอกว่าพัดลมเสียงดังนี่คือถ้าแจ้งทางช่างช่างจะไม่สามารถเตรียมอะไรข้อมูลมาได้นะครับ
ก็คือ ผมต้องหาสาเหตุก่อนใช่ไหม
ใช่ถ้าเสียงดังเนี่ยพี่ก็ต้องไปดูใกล้ๆเพราะว่าจริงๆเสียงมันแยกได้แล้วถ้าตัวถังเนี่ยมันเสียดสี กับตัว
ครับ
ตัวใบพัดเสียดสีตัวถังมันจะเหมือนเหล็กกับเหล็กเสียดสีกัน
ครับ
ถ้าลูกปืนแตก มันก็จะเสียงเป็นแหลมๆนะครับเสียงแบบเสียงเหมือนลูกปืนแตกทั่วไปที่เราได้ยินนะครับแล้วก็เสียงลูกปืนมอเตอร์แตกนะครับบางทีเสียงฟังแล้วลูกปืนแตกแน่นอนแต่บอกว่าลูกปืนพัดลมแตกทางช่างเนี่ยเตรียมลูกปืนพัดลมมาเพื่อมาเปลี่ยนตอนสุดท้ายเป็นลูกปืนมอเตอร์ก็ทำให้เสียเวลาต้องกลับไปแล้วก็ไปเตรียมลูกปืนมอเตอร์มาอีกวันหนึ่งอะไรเงี้ยงานมันก็จะไม่จบนะครับอันนี้ก็ให้
แล้วพี่อยู่นี่เขา run วันละกี่ชั่วโมงพี่
คือ pressure ไหลเลยครับหรือว่า
ใช่ครับ
ไม่ pressure ไหลนี่มันต้องอยู่ที่
ตัวเอซอส ไม่ใช่
อ่า smoke ถ้าเกิดมีคนไข้ที่จะ
ไม่พี่ไอ exhaust exhaust พี่เอาเอ็ก
อ๋อ exhaust exhaust ตอนนี้เราตั้งเวลาไว้สองช่วงก็คือตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงเก้าโมงแล้วก็ช่วงเย็นห้าโมงถึงทุ่มหนึ่ง
ห้าโมงเย็นนะพี่
ใช่ครับ
หนึ่งทุ่ม
ครับ ก็คือสองช่วงแค่นี้ครับ
แล้วก็ อ่าอันนี้เป็นส่วนของ Axial กับ Centrifugal Fan ที่ผมบอกว่าต้องดูแลมันนิดนึงนะครับในส่วนของพัดลมตัวอื่นนะฮะ wall mount นะครับ wall mount ที่เราเห็นรูปร่างหน้าตาก็คือเป็นพัดลมแบบติดผนังสีขาวๆนะครับอันนี้ฟรี maintenance อยู่แล้วเราไม่ต้องไป maintenance อะไรมันเราไม่ต้องไปตรวจเช็คอะไรมันมีอย่างเดียวคือเราทำความสะอาดเรื่องของหน้ากากกับตัวชุดชุดหน้ากากมันนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวชุดใบพัดในกรณีที่มันทำงานไป